อ่ะไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าวันนี้คุณผู้ชมนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับคู่รักนะครับคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์นะครับกับพี่มาวินทวีผลที่ถือฤกษ์ดีเมื่อวานนี้จัดงานฉลองสมรสสุดยิ่งใหญ่นะครับที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณหลังจากที่ทั้งคู่จัดงานแต่งแบบพิธีไทยและพิธีจีนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแต่ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับเกือบสองปีเต็มนะครับทั้งคู่จึงเลื่อนงานฉลองสมรสออกไปก่อนแล้วก็ได้ลงเอยเป็นเมื่อวานนี้นะครับกับฤกษ์ดีที่จัดฉลองไปนะครับบรรยากาศต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับเต็มไปด้วยความสุขโดยมีคุณประวิทย์มาลีนนท์เป็นประธานในพิธีมีผู้จัดนักแสดงช่องสามและเหล่านักแสดงอีกมากมายนะครับรวมไปถึงพี่ยุทธสรยุทธสุทัศนจินดาเนี่ยพี่หมวยอริสลาก็เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับคุณตู่ด้วย
เนี่ยมีพี่อาร์มวิบูลย์ด้วยนะฮะก็มาร่วมยินดี่เมื่อวานนี้นะฮะเยอะมากคนไปร่วมยินดีเยอะมาก
ใช เยอะเยอะไปเยอะกันจริงนะครับโดยก่อนจะเริ่มพิธีฉลองสมรสในช่วงเย็นนะครับช่วงบ่ายคุณตู่กับพี่มาวินก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยนะครับบอกว่าตั้งใจรอให้สถานการณ์คลี่คลายแบบสุดๆก่อนนะครับแล้วค่อยจัดงานฉลองสมรสเพื่อให้แขกทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยจะได้สบายใจพร้อมกับเผยถึงการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในฐานะสามีภรรยาตลอดหนึ่งปีสิบเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับเขาบอกว่าต่างจากตอนเป็นแฟนกันมากเพราะพอแต่งงานเนี่ยไม่ค่อยทะเลาะกันเลยเมื่อก่อนตอนไม่ได้อยู่ด้วยกันมักจะทะเลาะกันเรื่องที่แบบพี่มาวินไม่ชอบรับสายโทรศัพท์แต่พออยู่ด้วยกันก็ไม่ต้องโทรหากันแล้วตัดปัญหาเรื่องนี้ไปก็เลยไม่ต้องทะเลาะกันแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้ตื่นมาเจอหน้ากันและกันหอมแก้มกันทุกเช้าหวานมากซึ่งพี่มาวินเองเนี่ยก็ยอมรับว่าโอ้โหคุณภรรยาดุมากแต่เจ้าตัวก็รักมากเช่นกันนะครับถามว่าแบบนี้ต้องเข้าชมรมคนกลัวเมียไหมพี่วินบอกเลยว่า เข้าแน่นอนและขอตำแหน่งเป็นประธานชมรมเลยก็ได้นะนี่เพราะ
อ่าแต่เขาบอกว่าเขามีคติใช่ไหมบอกว่านี่ถ้าเชื่อเมียแล้วเจริญนะฮะถ้าเชื่อฟังเมียแล้วจะเจริญนะฮะเป็นคติของพี่มาวินนะฮะ
เออ ยังไง เอ อ เออนะฮะแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกโชคดีที่ได้เป็นคู่ครองกับคุณตู่นะครับเพราะว่าเขาเป็นกำลังใจที่สำคัญเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเมียเป็นทั้งแม่ในคนคนเดียวกัน
เออ
ดีเป็นทั้งแม่ด้วยนะดุไงดุไง
เป็นทั้งแม่ คือเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเมียเป็นทั้งแม่ในคนคนเดียวกันก็คือแต่งงานทีเดียวได้ครบเลยนะฮะ
ครบเลยดีใจที่มีเขาเป็นผู้นำในชีวิตนะครับ
อ่ะ
ขณะที่คุณตู่ปิยวดีเองก็บอกว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้แต่งงานนะแต่ว่าพี่มาวินเนี่ยก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ตั้งแต่แต่งงานกันมาเนี่ยก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับตั้งใจอยากจะมีลูกทันทีโดยตั้งใจจะใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ได้ปรึกษากับคุณหมอแล้วด้วยถ้าเป็นไปได้อยากมีลูกแฝดหญิงผู้หญิงสองคนไปเลยนะครับส่วนเรื่องเรือนหอตอนนี้สร้างไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคาดว่าเดือนมีนาคมปีหน้าน่าจะเข้าอยู่ได้นะครับแล้วก็ตั้งใจจะไปฮันนีมูนกันที่ประเทศญี่ปุ่นเร็วๆนี้ด้วย เอาจริงสองคนนี้เขาหน้าตาคล้ายกันนะ
เออติตีอะหมวยนะฮะอ่ะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะฮะในงานฉลองเนี่ยแหละฮะมงคลสมรสเขาก็ใช้ธีมนะฮะสีเขียวเทาแล้วก็สีเบจเนี่ยแหละฮะด้านบ่าวสาวเขาก็เตรียมชุดแต่งงานไว้ทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันนะฮะก็มีชุดแถลงข่าวชุดรับแขกหน้างานชุดงานฉลองแล้วก็ชุด
เออ
after party นะฮะแต่ชุดที่เป็นไฮไลท์ต้องยกให้ชุดงานฉลองสมรสของคุณตู่เนี่ยแหละฮะต้องบอกว่าอลังการอลังการมากๆนะฮะด้วยเพชรเพชรแท้เพชรจริงเนี่ยแหละสามร้อยเม็ดที่ปักลงบนชุดนะฮะมีน้ำหนักตั้งแต่ครึ่งกะรัตจนไปถึงสองกะรัตนะฮะมูลค่ารวมๆแล้วกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะฮะ
อันนี้แค่ชุดนะ แค่ชุดนะ
แค่ชุดในงานฉลองนะฮะซึ่งใช้ระยะเวลาทำเนี่ยแหละประมาณหกเดือนซึ่งนะฮะต้องบอกว่าในงานก็มีการ์ดมาช่วยดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเลยนะฮะซึ่งหลังจากเสร็จงานเนี่ยทั้งคู่บอกว่าอ๋อก็จะเลาะเพชรออกทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวคุณตู่เผยเหตุผลที่ทำชุดแต่งงานอลังการเนี่ยแหละเพราะอยากให้ทุกคนน่ะจดจำงานของตัวเองได้นะฮะ
เธอฉันกลัวอะไรรู้ป่ะ ตอนเดินอ่ะ มันจะ
เมื่อวานฉันไปอยู่ในงานฉันรอลุ้นมากก็คือสายตาอยู่ที่พื้นฮะ
เธอไปรอเลยไหม ถ้าแบบร่วงสักเม็ดระยิบระยิบที่พื้นปุ๊บแปะก้มทันที
แต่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 ไม่มีจังหวะนั้นไม่มีจังหวะที่ร่วงนะฮะแต่ต้องบอกว่าเออ่เขาเย็บแน่น
เขาเย็บแน นเธอโอ้เพชรแท้นะแปะ ครึ่งกระรัดยันสองกระรัดอ่ะ
เขาเย็บแน่นเมื่อวานนี้รอจังหวะนะเพชรจะตกมาตอนไหนนะเมื่อวานนี้ไปร่วมงาน
เพชรจะร่วงลงพื้นไหมอย่างนี้
อ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์คู่บ่าวสาวกันหน่อยฮะ
ต่างมากเพราะว่าไม่ทะเลาะกันเลย
ต่างมากครับไม่ทะเลาะกันเลยครับแต่ห่างๆกันพอไม่เจอมันจะมีบางทีแบบจังหวะไม่รู้ทำอะไรโทรไปไม่รับสายก็จะแบบ
โทรไปมารับสายนี่คือประเด็นที่ใหญ่ที่สุด
มี ใช่เขามีปัญหาการรับโทรศัพท์ถ้าผมรับไม่ทันก็จะขึ้นทันทีเลยอะไรเงี้ยแต่พออยู่ด้วยกันมันก็ไม่ต้องห่างไม่ต้องใช้โทรศัพท์
อืม
ตื่นมาตื่นมาเห็นหน้าก็จบแล้วแค่นี้สบาย ผมมีความสุขทุกเช้าครับ ผมมีความสุขผมก่อนนอนผมต้องจับแขนเขาตื่นมาก็ต้องหอมเขาทุกวันผมมีความสุขมาก
เออเขา เนื่องจากว่าก่อนแต่งงานนะคะเราก็คบกันมาสิบเอ็ดปี ก
ครั่บ
อนที่จะแต่งงานก็ก็เป็นตัวตู่กับวินเป็นคู่ที่คุยกันเยอะมากมีอะไรคือตู่เป็นคนไม่เก็บตู่จะพูดแล้วว่าตู่ไม่ชอบอันนี้
อืม ครับ
แก้ได้ไหม ถ้าแก้ไม่ได้ตู่จะถามตัวเองว่าตู่อยู่กับสิ่งนี้ได้ไหม
อืม
หรือเขาปรับให้เราได้ไหมเพื่อให้เราอยู่กันได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือจะจะเน้นคุยกันเยอะๆค่ะ ด่าก็คือด่าเลย
อืม
ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
ด่าจริงด้วยครับด่าจริง โอ้โหจะเหลือเลยครับ โอ้ผมไม่
มี มี
นานๆทีที่รักนานๆที
มี
นานๆที
มี
นานๆที โอ้โหแน่นอนครับผมผมขอเป็นประธานสมาคมเลยผมยอมผมยอม จริงครับ รักรักมากครับรักมากดูแล้วดูให้เราได้ดีอะครับเออเชื่อเมียแล้วเจริญผมเชื่อคตินี้จริงๆ
อือหือ
จริงๆครับ ใช่รักเมียเจริญครับผม
มีคำมั่นสัญญาอะไรที่ให้กันไหมคะทั้งสอง
มีไหม
จริงๆเคยให้กันไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่รู้ว่าจะได้แต่งงานกันหรือเปล่านะฮะว่าต่อให้ไม่แต่งงานเราก็จะรักกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเขาจะอยู่ข้างผมผมอยู่ข้างเขาแต่พอแต่งงานตอนนี้ก็รู้สึกว่า
อ๋อ
เออมีความสุขจังทุกวันมันมันดีกว่าที่เราคิดแล้วมันเหมือนเราโตไปด้วยกันทำงานไปด้วยกันแล้วไม่ต้องแยกจากกันเลยแบบก็คงอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตด้วยกันนะครับไอ้อย่างที่อยากมีตอนนี้คืออยากมีลูกครับผมโชคดีผมได้เขามาจริงๆนะโชคดีจริงๆเขาน่ารักมากผมบอกแล้วผมรักเขามากๆเขาเป็นกำลังใจที่สำคัญให้ผม ใช่เขาดุแต่
เอา
ที่เขาดุเพราะว่าเพราะว่าเขาอยากให้ผมให้ให้ให้ผมแบบบางอย่างผมเป็นผู้ชายเกินไปอาจจะละเลยเกินไปเงี้ยผมรู้สึกว่ามีเขาว่าได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งเมียได้ทั้งแม่ในคนเดียวครบมากครับ
เอา
three in one จริงๆจริงๆครับจริงๆนี่คือชมครับนี่คือชมนี่คือชม
ชมแหละ ชมแหละ
ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ผมมีเขาเป็นผู้นำในชีวิตของผม <laughs> ผมชัดเจนมากครับผม happy มากผมมีความสุขมากๆครับผม อ๋อซึ้งซึ้งซึ้ง เฮ้ย รักนะที่รักเนาะ ปีที่สิบสี่แล้วสุดท้ายก็ฝันเป็นจริงอะเนาะวันที่จะจัดงานแต่งผมบอกเขาเลยว่างานนี้มันต้องเกิดนะอยากให้เขาทำตามใจฝันเขาทำอะไรเขาทำเต็มที่เลยผมพร้อม support เขาหมดเพราะว่ามันคือความฝันของเขาแล้ววันนี้ผู้ชายคนนี้ทำให้ได้แล้วมาถึงตรงนี้แล้วเนาะรักนะคะ
จริงๆตู่ไม่เคยคิดเลยว่าตู่จะได้แต่งงานเอาจริงๆคือวันที่เขาขออะค่ะ คนที่ให้เห็นคลิปอะจะทักเลยว่าแบบทำไมแบบร้องไห้เร็วมากคือเห็นปุ๊บน้ำตาหยดเลยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ไม่เคยคิดเลยว่าว่าว่าเขาจะ มีวันที่เขาจะมาขอเราแต่งงานได้อะไรเงี้ยอืม แล้วก็ รู้สึกว่าตั้งแต่แต่งงานกับเขามาเนี่ย ความสุขในชีวิตเราอะมันเกิดขึ้นง่ายจัง แค่นี้เองมันแบบ กินข้าวอร่อยด้วยกันมื้อนึงตู่มีความสุขมากเลยตู่รู้สึกความสุขของตู่มันเกิดขึ้นทุกวันและง่ายดายมากโดยที่ไม่ต้องไปดิ้นรนหามันนะมันอยู่ข้างๆเราเพื่อนทำร้านเพชรอยู่แล้วก็เลยถามถามหุ้นส่วนว่าเออมันเป็นไปได้ไหมเนื่องจากเพื่อนอาจจะเชี่ยวชาญกว่าเพราะว่าเขาทำมาตั้งแต่รุ่นทวด ก็เลยถามว่าเอ๊ะมันทำได้ไหมการที่เอาเพชรจริงไปเย็บติดกับชุดเพื่อนบอกว่าด้วยด้วยต้นกำเนิดของเขาอะค่ะเขาเทรดเพชรอยู่แล้ว
อืม
กับไม่ว่าจะเป็นเบลเยียมอเมริกาฮ่องกงอยู่แล้วดังนั้นน่ะไม่ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา ก็เลยเริ่มค่อยๆคุยว่าแบบพอเริ่มว่าเอ้ยเราหาเพชรได้แน่ๆก็เริ่มคุยว่าแล้วการที่จะยึดติดกับชุดจะทำยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเริ่มต้องทำกระเป๋าพิเศษขึ้นมาการเย็บก็ต้องใช้แบบ
ใช้เอ็น
เป็นด้ายที่เป็นเอ็นหรือเป็นด้ายที่เหนียวพิเศษ
เป็นเอ็นเลย ใช่ครับ
เพื่อที่แบบมั่นใจว่าจะต้องไม่หลุดออกจากชุดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเริ่มแรกอะระวังที่สองร้อยค่ะคิดว่าจะใช้สองร้อยแต่พอใช้ไปจริงๆแล้วคือตอนแรกเรากะว่าจะปักเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวแต่พอมันปักแค่ครึ่งหน้าแล้ว
ไม่หลุด ครับสักเม็ดเดียว
มันแปลกที่ครึ่งหลังอะมันไม่มีเลยก็เลยจะต้องไปเพิ่มครึ่งหลังทั้งหมดก็จะประมาณสามร้อยกว่า
อืม ครับ
เพชรมันจะมีตั้งแต่เอ่อเขาเรียกครึ่งกะรัตจนไปถึงสองกะรัตอะค่ะ
อืม
ขนาดไม่เท่ากัน
ครับ
ก็เยอะ
ราคาเห็นว่าร้อยล้าน มูลค่าเลยใช่ไหมคะชุดนี้ชุดเดียว
ใช่ ชุดชุดนั้นชุดเดียวใช่ค่ะใช่
อันนี้คือต้องมีคนดูแลชุดนี้พิเศษเลยไหมคะพี่ตู่
เดินตาม
มีครับเราจ้างการ์ดมาเฉพาะครับ
<laughs> วันนี้เราก็มีมีเอ่อ security จากหน่วยอัศวินนะคะ ก็ก็มาช่วยช่วยดูแลค่ะ ก็เฝ้าอยู่หน้าห้องค่ะตอนนี้
ห้ามใครเข้าออกเลย
ใช่ค่ะแต่ว่างานแต่งงานมันเป็นมันเป็นงาน ในความฝันของผู้หญิงทุกคนเนาะแล้วตู่ก็รู้สึกว่าเราอยากจะหาจุดจำในงานของเราที่ทำให้ทุกคนจำงานเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเอออันเนี้ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คน ไม่ลืมงานเราเนาะ
คือจะเก็บไว้เป็นความทรงจำเลยใช่ไหมคะ หรือว่า
ล้อออกเถอะครับล้อออกเถอะครับอย่าเก็บไว้เลยครับ
อ่ะ
อ่าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ใช่ ต้องบอกว่าบรรยากาศสนุกสนานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช็อตที่แบบโอ้โห โดยเฉพาะ after party เมื่อคืนฉันก็อยู่ถึง after party นิดหนึ่ง อันนี้ตอนเปิดตัวนะฮะคู่บ่าวสาวก็เปิดตัวหลายคนก็แบบ โอ้โหกรีดการยกมือถือมาถ่าย อันนี้ชุดนี้แหละฮะ ชุดที่เพชรสามร้อยกว่าเม็ดคือชุดชุดนี้เลยนะฮะ after party ก็โอ้โหสนุกสนานศิลปินเยอะมาก ทุกคนคือศิลปินนะฮะ ขึ้นโชว์บนเวทีกันแบบสุดเหวี่ยงจริงๆนะฮะ ก็เป็นความประทับใจของทั้งคุณตู่และพี่มาวินนะฮะ ก็แสดงความยินดีด้วยครับ